คลิปการใช้งานเบื้องต้นของล้อเดียวนะคะ Iseki S6D นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 6.2 แรงนะคะ เพลาทดกำลังค่ะ นี้จะเป็นตระกูลล้อเดียวนะคะ ใบพรวนทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดเลยนะคะคันนี้ ได้ไปก็คุ้มๆค่ะ เฉพาะใบก็ใบละ110 บาทนะคะ มีขายนะคะสำหรับใครที่ต้องการนะคะ ค่าส่ง 60 นะคะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ จะสั่งกี่ใบก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ น้ำมันจะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์95 นะคะ น้ำมันเครื่องจะเป็นเบอร์ 40 ค่ะ ส่วนน้ำมันเกียร์นะคะ จะเป็นเบอร์ 90 นะคะ ส่วนตัวเดินกับโรตารี่นะคะ จะเป็นจาระบีนะคะ เพราะญี่ปุ่นอัดเป็นจาระบีมานะคะ คันนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องซีลรั่วนะคะ ลูกค้าซื้อหัวหมูเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ 2 หัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกของการติดเครื่องกันค่ะ ขั้นตอนแรกเปิดก๊อกน้ำมันลักษณะแบบนี้คือเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปถึงลูกค้าเราจะปิดค่ะ แล้วก็เปิดสวิตช์ค่ะ นี่แบบนี้คือเปิด แล้วก็โช้คนะคะ โช้คแล้วกระตุกได้เลยค่ะ ดึงเชือกให้ตึงมือแล้วก็กระตุกนะคะ ไม่ใช่ว่ากระชากเชือกนะคะ พอรถติดแล้วแบบนี้ให้ปิดโช้คเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องโช้คทิ้งไว้ อันนี้จะเป็นตัวขาตั้งนะคะ นี่จะเป็นเดินหน้าเกียร์1ค่ะ เดินหน้า2ค่ะ นี่จะเป็นถอยหลัง1นะคะ เราสับตัวสีแดงนะคะ ก็จะเป็นคลัตช์นะคะ หรือว่าลูกเตะสายพานค่ะ รุ่นนี้มันจะเน้นเป็นสับใบพรวนนะคะ เวลาสาดดินนะคะ จะหมุนแฮนด์ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูการใส่หัวหมูนะคะ เราใส่ไปแล้วมันก็ แบบนี้เลยนะคะ เราก็ปรับได้เลยค่ะ แล้วก็หมุนน็อตเลยนะคะ ให้แน่นหัวหมูก็สามารถปรับได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะปรับยังไงนะคะ มันจะมีเกียร์พรวนรอบช้ารอบเร็วนะคะ สาดดินก็จะมีสาดช้าสาดเร็วเหมือนกันค่ะ สีเขียวนะคะ จะเป็นเกียร์พรวนดินนะคะ ตรงนี้คือพรวนรอบช้า ถ้ามาตบมาทางด้านขวาจะเป็นพรวนรอบเร็วนะคะ แบบนี้นะคะ นี่คือพรวนรอบเร็วนะคะ รอบจีเลยค่ะ นี่ขนาดยังไม่ค่อยได้เร่งเครื่องนะคะ แล้วก็สาดดินเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสาดดินเราต้องกลับใบพรวนด้วยนะคะ จะสาดดินได้ดีค่ะ นี่ก็จะเป็นสาดรอบเร็วนะคะ เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ใบพรวนจะไม่หมุนนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ ในการรักษานะคะ อย่าปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้ง แล้วก็ขยันดูพวกฝุ่นกองนะคะ นี่จะเป็นเดินหน้าค่ะ พรวนดินเดินหน้านะคะ ขออภัยค่ะ สาดดินนะคะ เราใส่เกียร์สาดดินให้ดู ตัวที่บีบอยู่นะคะ จะเป็นตัวหยุดโรตารี่ค่ะ บีบไปมันก็โรตารี่จะหยุดทันทีนะคะ ถ้าปล่อยโรตารี่ก็จะทำงานนะคะ จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ จะมีทั้งกองแห้งแล้วก็กองเปียกค่ะ นี่ กองเปียกก็จะเป็นตัวเดียวกันน้ำมันเครื่องเลยนะคะ จะเป็นเบอร์40ค่ะ แล้วก็ในนี้นะคะ ก็จะเป็น กองแห้งนะคะ ก่อนส่งนี่เดี๋ยวเราจะใส่ไปให้นะคะ ถ้าฝุ่นเข้าเยอะๆนะคะ ลูกค้าก็เปลี่ยนถ่ายล้างให้แห้งแล้วก็จับใส่ได้เลยนะคะ นี่ เราตัดใส่แล้วเราจะเอาเข้าไปให้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เราเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าก็ถอดออกมาเป่ามาล้างได้นะคะ เครื่องจะได้ไม่มีปัญหานะคะ เวลาฝุ่นเข้านะคะ จะได้คลิปเป็นประมาณนี้เลยค่ะ